อีกไม่กี่วันก็จะหมดปี 2025 แล้วนะฮะ ฝรั่งเขาจะมีคำพูดอย่างหนึ่งเรียกว่า New Year Resolution เขียนลงไปได้เลยครับ ว่าปีหน้าเราเนี่ยอยากจะทำอะไร
พี่แสนช่วยหน่อยพี่ จดอะไรอะพี่ยังไม่เลิกแทงบอลอีกเหรอ
เปล่า จดหวย
นี่แต่ถ้าเกิดพี่ถูกหวยขึ้นมาจริงๆอะ พี่พาหนูไปดูหิมะหน่อยสิ อยากเห็นหิมะสักครั้งในชีวิตอะ
ได้ดิ
พี่แสน หนูกลับบ้านพรุ่งนี้เช้านะ
กลับไปแล้วจะกลับมาอีกเมื่อไหร่อ่ะ
คงไม่ได้กลับมาแล้วอะ